อยู่ตรงข้ามกับด่านบูกิตบือราปิด กิ่งอำเภอปิงกาลันฮูรู รัฐเปรักประเทศมาเลเซีย เมื่อวานนี้เนี่ยมีบรรยากาศของกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียสิงคโปร์ค่ะ พาครอบครัวเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย เนื่องในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ นักท่องเที่ยวที่เดินทางข้ามพรมแดนเบตง มีทั้งเดินทางมาแบบคณะทัวร์ด้วยรถบัสขับรถยนต์ส่วนตัวกันมาแบบครอบครัว หรือว่านั่งรถตู้โดยสาร และยังพบกลุ่มรถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์ค่ะ มากันเป็นร้อยๆคันเลยนะคะ รวมตัวกันเดินทางมาจากประเทศมาเลเซียและสิงคโปร์เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย บรรยากาศเมื่อวานนี้ก็เลยคึกคักกันเป็นพิเศษค่ะ ตามถนนหนทางในเบตง เต็มไปด้วยรถจักรยานและรถยนต์ย่านเศรษฐกิจการค้าใจกลางเมืองนี่คือ ขับไปแทบจะหาที่จอดรถกันไม่ได้เลยนะคะ ร้านอาหารแหล่งท่องเที่ยวก็เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวค่ะ ทางด้านของนายกาเนเซนนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ที่ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มากับกลุ่มเพื่อนๆเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นนักบินนะคะของกองทัพอากาศสิงคโปร์เดินทางมาเที่ยวอำเภอเบตง เป็นครั้งที่ 4 แล้วค่ะ ชอบอากาศชอบสถานที่ท่องเที่ยว อาหารของอำเภอเบตงก็อร่อย ช่วงนี้มีโอกาสลาพักก็เลยชวนเพื่อนๆ ทั้งนักบินนักธุรกิจขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบค์มาเที่ยวเบตงซะเลยค่ะ บางคนก็เพิ่งเคยมาเป็นครั้งแรก ตั้งใจจะไปชมทะเลหมอกอัยเยอร์เวง ดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้า บนทางเดินกระจก เพราะว่าเคยเห็นแต่ในภาพข่าวทางโทรทัศน์ และในสื่อโซเชียลเขาบอกว่าสวยงามมากนะคะ ก็เลยอยากมาเห็นด้วยตาตัวเองก็ชวนเพื่อนๆขี่บิ๊กไบค์กันมาเป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะ สนุกสนานไปอีกแบบหนึ่ง